ประเด็นร้อนเศรษฐกิจรอบวัน สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กกร.หั่นเป้าเศรษฐกิจไทยปี หกแปด เหลือโต หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ตามการส่งออกและการลงทุนภาคเอกชนที่ชะลอตัวในครึ่งปีหลังทำให้เศรษฐกิจในครึ่งปีหลังขยายตัวไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมกังวลการเจรจาภาษีไทยและสหรัฐที่ยังไม่ชัดเจนจี้รัฐเร่งหามาตรการจัดการสินค้าจีนทะลักการสวมสิทธิ์ส่งออก ขุนคลังชี้ไทยต้องเร่งลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานตอบสนองความต้องการของนักลงทุนโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟฟ้าที่ปัจจุบันค่าไฟฟ้าอยู่ที่ สี่ บาท หน่วยส่วนตัวมองว่าเป็นต้นทุนที่สูงเกินไปรวมถึงต้องเร่งผลักดันเรื่องพลังงานสีเขียวมุ่งเรื่อง Carbon Tax ผลักดันเศรษฐกิจไทยโตทะลุ สามเปอร์เซ็นต์ สาม สถาบันการเงินของรัฐจับมือขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจจัดโครงการพาแบงก์รัฐมาช่วยราษฎร์นำบริการจาก สาม หน่วยงานมาสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อุบลราชธานีและใกล้เคียงถึงพื้นที่อย่างครบถ้วนในจุดเดียวทั้งด้านการเงินและการพัฒนาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อุบลราชธานี รัฐมนตรีว่าการ อุตสาหกรรมส่งทีมสุดซอยไล่หวดแก๊งศูนย์เหรียญหลังขยายผลพบบริษัทกำปั่น ทองต้นต่อแจกดินปนเปื้อนเศษพลาสติกให้ชาวบ้านพบให้เช่าโกดังคัดแยกขยะพิษเคยโดนสั่งหยุดปรับปรุงกิจการให้ถูกกฎหมายแต่ยังนิ่งเหิมตั้งตัวเป็นฟรีโซนลอบจัดหาขยะพิษให้ลูกค้า